ความรู้สึกของฉันผิดไปหรือเปล่า ทำไมลู่เหมียวถึงไม่เหมือน กับเมื่อก่อนเลยล่ะ แล้วก็ เด็กผู้ชายคนนั้นคือใครกัน ห้องเปลี่ยนชุด เซี่ยเซี่ยง ทำไมเมื่อกี้นายถึงบอกว่าพี่สาวคนนั้นขี้เหร่ล่ะ เพราะเธอเหมือนกับคนที่เคยแกล้งผมเพื่อหาความสนุกครับ พวกเขาล้วนเป็นคนเลว คนที่รังแกพี่สาวก็เป็นคนเลวเช่นกัน ที่แท้เพราะเป็นห่วงฉันนี่เอง ถึงแม้ว่าพูดแบบนี้จะไม่ผิด แต่ว่าในอนาคตเซี่ยเซี่ยงเมื่ออยู่ข้างนอกไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์รูปลักษณ์ภายนอกของผู้อื่นนะ ครับ เซี่ยเซี่ยงไม่เคยได้รับการสั่งสอนจากคนอื่น เกรงว่าต่อไปภายภาคหน้าเขาจะต้องลำบากมากแน่ รอให้ได้เงินเดือนจะต้องหารถเลี้ยงให้เซี่ยเซี่ยงก่อนแล้ว งั้นฉันไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะ ครับ คนเมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นคนในครอบครัวของพี่สาว คนถูกในคนครอบครัวปฏิบัติแบบนั้น ตอนนี้พี่สาวคงจะเสียใจมากเลยสินะ ฉันจะต้องหาวิธีทำให้พี่สาวมีความสุขให้ได้ พี่ พี่สาวสวยจังเลย ลู่เหมียวสวยขนาดนี้เลยเหรอ ยังไงซะเธอก็เป็นลูกสาวของตระกูลลู่ ดังนั้นรูปร่างหน้าตาก็ต้องสวยงามอยู่แล้ว ฮ่าฮ่า เซี่ยเซี่ยรู้จักพูดจริงๆ หึ คนอื่นหายไปไหนหมด มิน่าล่ะถึงบอกว่าลู่อี้ซีขี้เหร่ นี่คงเป็นผลมาจากการเปรียบเทียบสินะ ถ้าผมเห็นพี่สาวคนสวยทุกวัน ผมก็คงดูถูกลู่อี้ซินเหมือนกัน น่าโมโห น่าโมโหที่สุด หึ แค่หน้าตาดีมีประโยชน์อะไร ก็แค่สตาร์หญิงศิลปะการต่อสู้คนหนึ่งเท่านั้นเอง โอ้ ที่แท้เหมียวเหมียวเป็นสตาร์หญิงให้ฉันสินะ รูปร่างนี้เหมาะกับเธอมากเลยจ้ะ อย่างนั้นเหรอ ขอบคุณ ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ยัยนั่นไม่สนใจฉัน เธอมองข้ามฉันได้ยังไงกัน ซินซิน <laughs> ซินซิน เกิดอะไรขึ้น ลู่เหมียวพูดอะไรกับเธอ หรือว่ายายนั่นรังแก รังแกเธออีกแล้ว เปล่าจ้ะ เหมียวเหมียวก็แค่พูดกับฉันไม่กี่ประโยคเท่านั้น ฮะ ต้องไม่ใช่คำพูดที่ดีแน่ๆ ไม่อย่างนั้นซิงซิงคงไม่เสียคงไม่เสียใจแบบนี้ เออใช่ อีกสักพักนายต้องแสดงกับเหมียวเหมียวใช่ไหม ใช่ เธอว่าเธอรอดูดีๆเถอะ เดี๋ยวพอถึงฉากนั้น ฉันจะระบายความโกรธแทนเธอเอง นักแสดงเข้าประจำที่ เฟยหวน ฉากแรกของตอนที่สาม แอคชั่น คัท ยอดเยี่ยมมาก ถ่ายฉากต่อไป สตาร์หญิงคนนี้เก่งสุดๆไปเลย ถ่ายเพียงแค่เทคเดียวก็ผ่านเลยแฮะ พี่สาวเก่งจังเลย ลู่เหมียว เธอชอบทำตัวโดดเด่นมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวอีกไม่นานฉันจะทำให้เธอเด่นให้พอใจเลย เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง ไม่มีปัญหาเริ่มได้เลยค่ะ โอเค นักแสดงประจำที่แล้ว ฉากที่ยี่สิบสาม แอคชั่น คัท เอาใหม่ คัท เอาใหม่ คัท คัท เซี่ยเฉิน ถ่ายใหม่อีกรอบ พี่สาว วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเซี่ยเฉินนะ เอ็น จี ไปตั้งหลายรอบ สตาร์หญิงคนนี้อยู่ด้านบนนั่นเกือบชั่วโมงแล้วนะ เบาๆหน่อย เขาเคยได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม ขนาดผู้กำกับยังไม่กล้าล่วงเกินเขาเลย เป็นไงบ้าง พอทำให้เธอคลายความโกรธได้บ้างแล้วสินะ เอาล่ะ ดื่มน้ำก่อนจ้ะ ราชานักแสดงอย่างนั้นหรอ คิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะกล้าทำให้พี่สาวลำบากแบบนี้ ฮ่าฮ่า สมน้ำหน้าจริงๆ นายนั่นเอง มีอะไร พี่ชาย ราชานักแสดง พี่เองก็ต้องหาสตันท์แมนมาแสดงแทนเหมือนพี่สาวคนนี้ ใช่ไหมครับ อะ นาย เด็กอย่างนายพูดเรื่องไร้สาระอะไรกัน อะ อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะเด็กน้อย นักแสดงทุกคนล้วนมีช่วงที่สภาพร่างกายไม่พอแสดงจ้ะ เอาล่ะ ปล่อยสตาร์หญิงให้เธอพักสักหน่อยเถอะ ถ่ายฉากต่อไป พี่สาว เจ้าเด็กนี่ปกป้องลูกเมียมาก สรุปมาจากไหนกันแน่นะ พี่สาว ดื่มน้ำสักหน่อยสักนิดเถอะครับ ได้ ขอบใจนะ เซียเซียง พี่ พี่เลือดออกแล้วครับ นี่เป็นเรื่องปลอมนะจ๊ะ พี่สาวไม่ได้เป็นอะไร ขอโทษนะ วันนี้สภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหมียวเหมียว เธอเพิ่งถ่ายละครเป็นครั้งแรก อาจจะยังไม่รู้อะไรมาก นักแสดงจะให้ความสำคัญกับสภาพร่างกายมาก เมื่อคืนเซียเฉินไม่ได้นอนตลอดทั้งคืน เธออย่าโกรธไปเลยนะ โกรธเหรอ ฉันไม่ได้โกรธหรอก หลิน ยี่ซิน เธอ เธอรู้นามสกุลเดิมของฉันได้ยังไง ก็แค่ลูกสาวของคนขับรถเท่านั้น ถ้าเธออยากเป็นคุณหนูตระกูลลู่อย่างสุขสบาย ก็อย่ามายั่วโมโหฉันเข้าใจไหม เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เธอรู้ได้ยังไง ฉันไม่มีแม่ตั้งแต่ยังเด็ก ส่วนพ่อของฉันเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เพื่อช่วยชีวิตพ่อของลู่เหมียว ดังนั้นฉันจึงถูกรับเลี้ยงโดยตระกูลลู่ ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ อีกทั้งยังได้ประกาศต่อโลกภายนอกว่าฉันเป็นลูกที่หายสาบสูญของตระกูลลู่ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีใครรู้นอกจากพ่อถึงจะถูกสิ ซินซิน ยัยนั่นว่าอะไรเธออีก หรือว่าพูดจารุนแรงกับเธอ เปล่าจ้ะ ไม่มีอะไร ซินซิน เธอใจดีเกินไป ถึงได้ถูกลู่เหมียวรังแกแบบนี้ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะปกป้องเธอเอง จ้ะ ไม่ได้ จะให้ใครรู้ว่าฉันไม่ใช่ลูกสาวของตระกูลลู่ไม่ได้เด็ดขาด ฉันจะทำให้เธอหลุดปากพูดอะไรออกไปไม่ได้